ฟังโอเคยังโอเคมากับ
<laughs>
มีคนรอนำคอนเทนต์ไปแล้วยังคนนั้น
บทบาท ของเรื่องนี้เขาบอกว่าร้ายเหลือเกิน
สุดๆเลยฮะ ตั้งแต่ได้ยินเรียกว่าได้เขาเรียกว่าได้ดิว ตัวละครกัน
อ่า
ตอนนั้นโหเหมือนติดต่อมาทางผู้จัดการครับ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยได้เล่นบทร้ายๆชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราชอบไหม
แล้วเราชอบไหม
เราก็แบบอุ๊ยไม่กล้าตอบเต็มปากเต็มคำกลัวเดี๋ยวเขาจะแบบว่าคิดว่าเราเป็นคนร้ายๆไม่ใช่เลย
ใช่เลย แล้วพอมาเล่นเรามาเล่นเป็นยังไง
แล้วพอเล่นแล้วเป็นยังไง
คือตอนแรกอะเครียดมากครับว่าเราจะเล่นไม่ได้ แต่พอเล่นแล้วมัน
อ่า
smooth เฉยเลยงง
เอ้าเอ้า ยังไง
ผมก็เอ๊ะติ๊ก
มันมันเข้ามันเข้าปากหรือยังไง
มันเอ่อด้วยความเราเป็น introvert เนาะ เราก็ไม่ค่อยรู้ตัวเองหรอกว่าข้างในเรามีอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ดู
อ่า
smooth smooth ครับ
อ่าคนปล่อยเลย
มันเหมือนได้ปลดปล่อยความความเป็นตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าความ peak ของเรื่องนี้คือ ผมถ่ายจนแบบว่าจนเหลือคิวสุดท้ายแล้ว เพิ่งรู้ว่าตัวละครที่เราเข้าใจมา มันยังมันไม่ใช่อย่างอย่างที่เราคิด
อ้าว
มันมีการ add อะไรบางอย่างเข้าไปหาในตัวละครทำให้ตัวละครที่เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นมาตลอดอ่ะมันเปลี่ยนไปเลย
อ่ะเราเข้าใจว่ายังไงตอนแรกเข้าใจ
เราเข้าใจว่าเขาร้ายแล้วก็แบบว่ามัน เฮ้ยพูดไม่ได้อะพูดแล้วเฉลยเลย เอาเป็นว่าเขาเขามีความแบบว่า smart ละกันอืมร้ายๆแบบ smart smart แต่พอวันสุดท้าย
อ่า
โอ้โหคอเกือบแตก แค่ใบ้ๆว่าคอเกือบแตก
อ่า ระเบิด
ระเบิดอารมณ์ความร้ายข้างในความร้ายมี S ด้วย นิดนึงฮะ
ติดใจกับบทร้ายนะ
เออเออเออ
คือผมมา peak มากมันมันมันแบบ มันเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์วันสุดท้ายแบบว่ามันเปลี่ยนไปจริง ๆ ไม่คิดว่าจะเป็นไปถึงขนาดนั้น
อย่างอย่างเราโอเคได้ challenge ตัวเองแฟนคลับเราเขาว่ายังไงบ้างเฟิร์สเขาแบบเฟิร์สจะมาไลฟ์มาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ กลัวเขาตกใจมากกว่า เพราะแบบว่าจริง ๆ เราเป็นคนน่ารักเนาะอืมมองแบวแบบน่ารัก แต่จะ
อันนี้ต้องให้แฟนคลับพูด
จะให้เราเล่นร้ายๆมันก็ไม่ค่อยใช่เราด้วย
ฝืนเหรอลูกฝืน
กัดฟันมาก คือจิกจิกเท้าตัวเองไว้ตลอดแบบ คืออยากเดินไปบอกพี่อุ้มกับแบบไม่ไหวเล่นไม่ได้แล้วอย่างนี้
เธอเธอติดจริตอินทนนท์อินทนนท์อินทนนท์มาได้เปล่าเนี่ย
คุยกับพี่อู้ อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นนะครับ คือตอนนี้เขาท้องในไส้ข้างในเขา
พอท้องก็ใช่
ต้องมีแต่เรื่องดีๆ พี่นนท์ต้องมีแต่เรื่องดี
แล้วก็ติดจริตพี่เข้ามาเธอ acting มากเลยตอนนี้
ๆ ชอบมากอยู่กับพี่นนท์คือสุดจริงๆ ผมว่าผมอาจจะอยู่กับพี่เขาบ่อย
มันจูนเลยไง
นะครับ
เอาโมจิ
เขาผมว่าผมได้รับพลังบวกจากพี่เขาดีกว่า อืม
มันบวกมันเลยล้นหรือไง
เหมือนล้นไหมฮะ ผมว่า
ว่าพี่ว่ามันล้น
ก็ดูกลางๆกำลังดี
กึ่งกึ่ง
ย้อนกลับมาที่ซีรีส์ ได้ได้เห็นตัวเองก็ตกใจตัวเองไหมว่าเฮ้ยเราเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ จริงๆผม ไม่ค่อยได้มีโอกาสดูหน้ามอนิเตอร์ได้ดูตอนที่เขาขอแก้มากกว่าว่าแบบเออพุ่มกับบอกว่าเฮ้ยประมาณเนี้ยยังยังได้อีกขอ add เข้าไปหน่อยแต่พอได้ปุ๊บเอาได้แล้วเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเราก็เลยไม่ทันได้ดูอยากรู้เหมือนกันว่าตอนที่ตัดต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไง
เมื่อกี้ teaser
ครับ
ว่า
เห็นไหมจิบ
อู้เลยนะ
เบาๆ มันจะมีความเขาเรียกว่าตัวละครเลนเขาจะมีความแบบใช้เล่นหูเล่นตาแล้วก็แบบว่าเป็นออกแนวเอ่อจอมวางแผนแล้วกันใช่อุ้ย
อุ้ยอุ้ยโป๊ะเหรอ
ไม่ไม่ได้ฟังอะไรเลย
ไม่ไม่ได้ยิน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 
ใช่ครับ ไม่ใช่เขาเป็นคนทำ
อ่า โอเค
<laughs> ใช่ครับเป็นวางแผนวางแผนละกันเอาเป็นว่าคอยขัดแข้งขัดขาให้ตัวอามินเนี่ยแบบไม่มีความ smooth ไม่มีความสะดวกในการทำงานที่เขารักแล้วกัน
เราเรา
เฮ้ยคุณหล่อและน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง จริงเหรอ
คุยกัน
เหนื่อยแล้วอ่ะ
คุยกันไหม
ขอโทษครับพี่
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าคนเห็นแววจากเรื่องนี้จะแบบเฮ้ยคนเฟิร์สมาทางเรื่อยๆเอาไหมร้ายๆเนี่ย
ครับ เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นบทร้ายๆเลย ติดต่อเข้ามาได้ทางพี่ผู้จัดการแต่ไม่ชอบแต่ลองติดต่อมาก่อน
แล้วเราชอบบทแบบไหนอะอ่ะจะได้ตรงไทยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบแบบน่ารัก ไม่ต้องติดต่อเข้ามา <laughs> เราเล่นครับเราเล่นจริงๆเป็นคนชอบทำงานนะครับอะไรก็ได้เราเราชอบหมดเลยแต่ว่าอาจจะถูกจริตกับบทร้ายๆซะส่วนใหญ่รู้สึกมัน smooth ไปหมดเลยครับ
ถึงโกวาย
ก็ ฉีกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในบทที่ผ่านมามันจะมีอาจจะมีร้ายบ้างแต่ว่าเป็นร้ายแบบมัธยม ร้ายแบบใสๆแต่อันเนี้ยเขาโตแล้ว
อันนี้ร้ายมหาลัย
อืม ใช่
เออ ร้ายแบบไหน ร้ายมหาลัย
ร้ายแบบปริญญา
ร้ายมหาลัยเบอร์ไหนครับ
ปริญญาโท
โอ้โห
ร้ายแบบปริญญาโทแบบคนมีการศึกษา
จำลองให้ดูหน่อยได้ไหม
ผมพูดไปเรื่อยเนาะ
ถ้าถ้าคนมีการศึกษามันต้องวางแผนวางแผนเยอะนะเออ
ผมไม่ได้วางแผนและไม่ได้ทำอะไรเลยครับในเรื่องไม่เคยทำ
ไม่ทำอะไรเลยยังไง
ใช่ ผมเฉลยไปแล้วดิพี่
แต่เธอร้ายแต่เธอก็ร้าย
ผมแอบเฉลยไปเมื่อกี้เลยอ่ะ
เอาเหรอ
อยากรู้ว่านอกจากร้ายแล้ว
ไปย้อนฟังกัน
แซ่บไหมอ่ะ
หุย ถ้าแซบต้องให้เป็นของคู่หลักครับ
เอาเรื่องนี้ผิด
อ่ะแล้วเราเราไม่เศร้าเลยเหรอหรือยังไง
คือเราเราแซบในตัวเราอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้แซบกับใคร
ตัวละครที่ไม่แซ่บเหรอ
พี่ผม ตอบแปลกๆวะ ตอบแปลกไหมครับ อ๋อโอเคครับ เฮ้ย วงเดียวกันเลยพี่ชอบวงเดียวกันเลยอ่ะ
ไปไล่เรื่อย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปเรื่อยนะ
เจอเอ่อปอนปอนจะเจออ๋อแต่ถ้า จะเจอจะเจอปอนบ่อย
ไม่ปะทะปะทะอะไร
แน่เจอที่ออฟฟิศ
ลองถามหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยสายตา
จะจะบ่อยจะจะมีบ้างเพราะว่าเราจะได้เข้าคู่กับเขาบ่อยครับใช่เพราะตัวละครสองตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะอยู่ใกล้กันมากเพราะว่าเขาอยู่กลุ่มเดียวกันอืมใช่เราเป็นนักแสดงรุ่นพี่แล้วเขาเข้ามา ผมว่าผมตัวเลนคนเดียวน่าจะคิดว่าเขาเป็นศัตรู
หลังจากนี้หลังละคร on อะไอ้หลังซี
รับกระแส
หลังซีรีส์ on เราจะตั้งรับกับกระแสยังไง มันต้องมาแน่ๆ
ผมจะไปเช่าที่ว่างเยอะๆเพื่อรถทัวร์
มาอยู่แล้ว
เอาเปิดตัวเปิดตัว
เพื่อทัวร์
อ่าทัวร์ลงทัวร์
แต่ต้องดูว่า
ทัวร์ลง
ลงเหรอ
ใช่ครับ
สนามอะไรดีลูก
เช่าเช่าสนามหลวงไว้ที่จอดรถเลย
สนามหลวงไหมลูกหรือยังไง
เช่าที่นี่เลยก็ได้เป็นลานใหญ่ไปเลย
อ่าลานหน้า
ทำไมทำไมมันกลัวขนาดนั้นแสดงว่ามันต้อง
ใช่ แต่ ต้องทำ research ก่อนว่าเขารักหรือเขาเกลียดเรา
อ่า
ใช่
แต่เราเป็นเรา
แสดงว่าตัวละครตัวละครเรามีความน่าสนใจอยู่ใช่ไหม
สุดๆคือถ้าใครรักอามินคือน่าจะไม่ชอบตัวผมเลย <laughs> ครับ
อะไรกัน
เฮ้ยแต่ผมว่าพี่บอมร้ายมากอยู่แล้วมากๆแบบสุดๆร้ายกว่าผมแบบเยอะๆใช่ของผมคือบางแบบเบาบางน่ารักบ้องแบ๊วแต่พี่พี่บอมคือร้ายมาก
จริงเหรอ เออ เออเออ
ใช่ ใช่ครับไม่ไม่ต้องแลกเลยครับพี่บอมคือเขาเป็นคนที่ร้ายมากๆอยู่แล้วอืม
หน้ายังไงเวลา
อะไรนะครับ อุ้ยแต่ว่าพี่บอมเขาเขาเล่นเก่งมากเลยครับหน้าตาเสียงเขาออกหมดอะไรเงี้ยเราจะเป็นแนวแบบชอบแบบใช้สายตามองจิกกัด
แล้วเราได้เข้าเข้าซีนกับเขาบ้าง
เข้าครับแต่ว่าอาจจะมีโอ้ อีกนิดนึง <laughs> เขียนเรื่องย่อให้เลยดีกว่าเดี๋ยวผมส่งให้ในไลน์นะครับพี่ <laughs> ก็ก็มีมีเจอกันครับมีเจอกันแล้วพี่ลองคิดดูคนร้ายกับเรียกเรียกว่าคนที่ถูกกระทำแล้วกันอย่างนี้ถ้าคนถูกกระทำมันจะดูแบบซอฟต์คนถูกกระทำสองคนมาเจอกัน
อ่า อ่า
อ่าหัวอกเดียวกัน
อ่า
ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร
เออมันมันจะมีความแบบมวลอะไรบ้างไหมครับระหว่างคนสองคนที่เกลียดคนคนเดียวกันมาเจอกัน
ความเกลียดชังมีแน่นอนมวลนี้ <laughs> เอาเป็นว่าเหมือนแบบคนที่ อยู่ในเรื่องราวเดียวกันมาเจอกันมันก็คุยถูกคอกัน
อ่าโอเค
อุ้ยชอบพี่มากเลยแบบแบบ
อะไรอะไร
มันทำให้ผมมีแบบ energy อ่ะ
เราก็มี
ขอบคุณครับ
ทำไมพี่สองร้อยเธอเธอตอบร้อยไง
ใช่ชอบมากเลยครับ
อ่าฝากฝาก
โอเค ฝากฝากซีรีส์เลย
ฝากฝากซีรีส์แบบ
ครับ
character ได้ไหม
เออเข้า
เออ
ครับ
character
เข้า character นะ เป็นคนร้ายแบบแบ๊วแบ๊ว
โชว์ศักยภาพการแสดงของเรา
อ่าเผื่อมีคนติดต่อมาอ่ะ
ครับ ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับเรื่อง RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับ เอ่อดูได้ทางช่องสามนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็สตรีมมิ่งนะครับถ้าใครอยากดู uncut ก็ไปเลือกดูได้นะครับทางแอป ไอ ชี อี นะครับเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ ครับฝากตัวละครร้ายๆแต่น่ารักเลนตัวนี้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับเมื่อกี้เป็นการแสดงนะครับทุกคนจริงๆฝากด้วยนะครับเอ่อ RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับผมทางช่องสามนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมหรือใครอยากดู uncut เนี่ยอยากสามารถไปดูได้ทางช่องเอ่อทางแอปพลิเคชัน ไอ ชี อี นะครับเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับฝากด้วยครับ
เก่งมาก
ฝากพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่ๆ
เก่งมาก
แล้วเราเล่นใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่าเขามีไลน์มา
อะไรนะครับ
เล่นใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่ามีไลน์
แล้วเขาไลฟ์ด้วยนะ
แล้วเขาไลฟ์นะเขาไลฟ์ไปแล้ว
ไลฟ์เลยเหรอครับ ว้ายตายแล้ว
อันไม่ได้พัก
อันนี้ uncut ของแท้ เฮ้ยน่ากลัวมาก